ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V วันนี้ก็มาถึงคิวรีวิว skin COA แล้วนะจ๊ะทุกคน นี่ก็จะเป็น skin แจกฟรีของ COA ปีนี้นะคะ เป็นของนักเขียนนิยายเนาะคือ skin ก็คือแบบใช้ได้เลย ใครแบบที่เล่นกิจแล้วก็ไหนลองมาคอมเมนต์กันหน่อยว่า skin กว่าจะออกคือโดนการันตีกันไหมคือนี่จะบอกว่าโดนการันตีนะคะ 48 ครั้งจะบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ล็อกมาเหอะไม่ต้องแบบมาทำเป็นทรงเป็นสุ่มหรอกทุกคน ก็นะคะเป็น skin แจกฟรีหนึ่ง skin ที่น่าสะสมนะคะ เพราะมันก็สวยอยู่เนาะ <laughs> แล้วก็นะคะทุกคนถ้าใครอยากเติมเกมนะคะ เดี๋ยวเราแนะนำร้านเติมเกมแล้วไปดู gameplay กันเลยดีกว่าเนาะว่า skin นี้จะสวยขนาดไหน ไปดูกันเลย
CONYZ แนะนำร้านพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมมากมาย ที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 200,000 คน เดือนนี้พบกับโปรโมชั่น 12 12 add ไลน์เพื่อดูโค้ดส่วนลด 100 บาททุกวัน ด่วนมีจำนวนจำกัดกิจกรรมบนเพจพ่อมด Clever Pay ใครตอบคำถามโดนใจพ่อมดมากที่สุดเติมเกมฟรีมูลค่ามากกว่า 30,000 บาท และอย่าลืมใช้โค้ด CONYZ นะจ๊ะ ลดเพิ่มลดอีก เปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมใช้โค้ด CONYZ เติมกันเยอะๆนะจ๊ะ เขาจะได้สปอนกันต่ออีก
มาค่ะ <coughs> มาค่ะ แล้วก็จะมารีวิวนักเขียนนิยายกันนะคะ ชุดก็คือแบบสวยนะคะ ทุกคนเหมือนบรรณารักษ์ห้องสมุดเลยอ่ะชุดอ่ะชอบมาก feel เก๋ๆถ้าไม่มี skin ใส่ก็ skin นี้เลยนะคะ ทุกคน skin ฟรีนะคะ มาแล้วนะคะ นี่ชอบมากชุดมันยาวถึงแบบเท้าเลยนะคะ ทุกคนแบบถึงนะแข้งดู แล้วตอนเดินมันแบบเหมือนแพทริเซียทุกคนโอ้โออะไรวะน่ะ undead อีบ้า แล้วฉันจะสลับหน้ามากับยังไงอ่ะ สลับไม่ไปหรอ ไม่เคยเจออ่ะ Oh my god นี่นะคะ ชุดก็จะแบบอุ้ยสวยนะเนี่ยมาชุดมันใหญ่แล้วมันแบบคลุม ตอนวิ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ผ้าแบบใหญ่ๆไปเลยเนาะ อุ้ยเก๋อ่ะโอ้ยมี hood ด้วยนี่ hood ก็จะผิวไหว skin ฟรีนะคะ สวย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะน่ะ ไม่แดดไปแดดมางงมาก เราปั่นไปเลย ไปไล่นักขุดเหมืองอยู่ แล้วก็ปั่นไปนะคะ มันคงไม่มาเอาเราหรอก เพราะว่าเราน่ะ มันแค่ตัวประกอบ ตัวประกอบว้ายชาตีไม่โดน คือแบบดูนั่งดูเพื่อนจูบคือแบบอุ้ยจูบจนพัวมาอีกอันนึงอ่ะ คือลดเกินอ่ะ สรุป ไล่ต่อนะคะนี่พุ่งพุ่งใส่พุ่งใส่พุ่งใส่ ชาตีอุ้ยทำไมฉันปั่นชาวะ อุ้ยแดดแดดแดด เครื่องใกล้จะเสร็จแล้วนะคะแต่เพื่อนล้มแล้วโอโอแบบนี้มันก็จะมาหาฝั่งนู้น งั้นเราก็ปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จก่อนนะคะทุกคนโอ้ไปไล่เพื่อนไปไล่อันคนขายของเล่นตานี้ไม่ต้องห่วงนะว่าใครจะได้เป็นตัวประกอบเราจะได้จุกกันทุกคนถ้ามีคนล้มเร็ว น้องบอดทำไมไม่ปั่นอ่ะไปช่วยเฉยอ่ะฉันว่าฉันปั่นเสร็จจะไปช่วยนี่มาปั่นเครื่องเพื่อนต่อนะคะอุ้ยมีเอฟเฟกต์อ่ะทุกคน โอ้ยฉันเพิ่งเห็นมันมีเอฟเฟกต์อันนี้เว้ยเนี่ยขนนกร่วงจากหมวกว่าเก๋เกินอ่ะคุณน้า เก๋ซ้ำๆนี่ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวเราได้จุกกันทุกคน ตอนนี้น้องบอดจุกแล้วนะคะตอนนี้น้องบอดจุกแล้วตอนนี้จริงๆแล้วหน้าที่ของเราคือมาปั่น5เครื่องล้อเล่นเราไม่ทำหรอกนะ ถ้าจะตายไปก็ให้มันตายกันหมดนี่แหละ ถ้าจะรอดก็ให้มันรอดกันหมดนี่ นี่ ตัวต่อไปคือฉันเองเชื่อปะ
I don't care Boston.
ไม่เชื่อหรอเพื่อนไม่เชื่อมันไปเอาใครไม่รู้ เดี๋ยวฉันปั่นก่อนนะคะปึ้ง นี่โอ้ยเก๋มากนิวเลยมันไม่มาหรอก ถ้ามันมาให้มันตายไปเลยนี่ไงคนขายของเล่นโดนแล้ว อุ้ยไล่ทุกคนยกเว้นฉันบอกเลยตอนเนี้ย ว้าย อีบ้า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  โอ้ยมันไปไล่ตาบอด มันไปไล่ตาบอดอ่ะฉันกำลังยิวกันอยู่ไม่มีมารยาทเลยฉันก็ปั่นแล้วกัน ทำได้ดีที่สุดแค่นี้ ตายกันทีละคนสองคน ทำไงดีทุกคนตานี้เราปั่นเยอะที่สุด ฉะนั้นเราต้องรอดถ้าเพื่อนล้มฉันก็จะจุด ถ้าเพื่อนจุดฉันก็จะ จุดไปเลย เพราะว่าถ้าเพื่อนโดนตียังไงก็ตายอ่ะโดนสแลชแท็กยังไงก็ตายถ้าโดนตีตาแดงก็ตายเหมือนเดิมอ่ะ ก็สุดๆไปเลยเราก็ต้องรีบไปออกแล้วค่ะทุกคน Oh my gosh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  อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านขี่รถ มันสลับไม่ได้ Oh my god ไม่เป็นไรนะคะ รีบไป เดี๋ยวอย่าพึ่งให้ฉันลุกก่อนอย่าพึ่งออกนะ อย่าพึ่งออกให้ฉันลุกก่อนอย่าพึ่งออกอย่าพึ่งออกนะ อย่าพึ่งออกให้ฉันลุกก่อน ออก ได้จุกสมใจแล้วอ่ะ <coughs> ว้ายแล้ว <coughs> อ๋อเอือนะคะสมใจอยาก <laughs> เราจะไม่ยอมจบแค่นั้นเด็ดขาดนะคะเราต้องมาเอาคืนตามเมื่อกี้ว้ายอะไรอ่ะเราจะปั่นเสร็จเพื่อเราก็จะทำตัวเสลอนะคะแต่ก่อนอื่นต้องปั่นก่อนผีไม่ได้ไล่เราอีกแล้ว <laughs> อยากโดนไล่อยากคอนเทนต์โอ้ยมันเงียบเหงามานั่งปั่นโชว์ skin แล้วก็ออกอะไรแบบนี้หรอมันเหงานะเดี๋ยวนะ เอฟเฟกต์ skin นะคะมีไอคือออกมานะคะทุกคนมีแบบควันออกมาแล้วก็มีขนนกที่ร่วงออกมาจากอันตรงขนนกอยู่หมวกนะคะแล้วก็จะมีแสงออร่าออกจากสร้อยเนาะสีแดงเก๋นะคะนี่คือเอฟเฟกต์ของ skin ม่วงแจกฟรีนะคะ <laughs> เสร็จไปแล้วนะคะ2เครื่อง oh my god เราทำตัวเสลอดีกว่าไปสลับผีใส่เพื่อน <laughs> เฮ้ยเหมือนนักสำรวจจะไปซับเลยทำไมสำรวจไม่ปั่นคะให้พี่มานั่งปั่นแบบนี้ไม่ได้นะพี่อยากได้ซีนพี่ไม่มี airtime เลยพี่อยากได้ อุ๊ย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 หัวใจเต้นหัวใจเต้นมันไล่ใครอ่ะอยู่ๆมาไล่นอตันเนี่ยนะ ว้าย แรงมากเอาอีแมงมุมผีปีศาจนี่ ว้าย กูจะบ้า cancel ฉันได้ด้วย โอ้ my god มัน cancel สมุดฉันได้ด้วยอีนี่มันพี่ขอสุดก่อนนะคะอย่าเพิ่งมีใครสุดพร้อมกัน งั้นเราจะตุย เครื่อง50เครื่อง50ว้าย อย่าเวลาเปลี่ยนเป้าหมายมันไปเครื่องมันไปเครื่อง เพื่อนจ๋ามันไปเครื่องเห็นไหมอีอุ้ยไอ้มันไปเครื่อง นักกายกรรมสตุยช่วยนักกายกรรมด้วย คือฉันไม่อยากจะได้ซีนแบบนี้โอ้ย ไปค่ะเราไปช่วยกันดีกว่า ขอดูหน้าหนังผีสิ ขอไปก่อน ว้าย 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 อีบ้าอีผีกระสือ ฉันมาทำอะไรเนี่ย ฉันมาทำอะไรที่นี่นอตันเอาอีกรอบนึงดูดมัน ลุกดูดปิ้วตึง แบบนี้ก็สุดแอน โอ้ย12ไม่ติดอีแม่ โอ้ยไม่ได้อยากได้ซีนแบบนี้ คอนเทนต์ airtime ไม่ได้เป็นแบบนี้ อุ้ยฉันเชื่อเพื่อนเพื่อนจะรักฉัน เพื่อนแค่แคมป์แล้วก็รอมันกลับมา แล้วเพื่อนก็จะไปออกประตู นี่สินะคอนเทนต์ของฉัน ปั่นทั้งเกมมาตายให้เพื่อนออก หน่อยเวอร์อะทุกคนนี่แหละ สิ่งที่ฉันจะได้ที่ตั้งใจรีวิว skin อยากได้คอนเทนต์สนุกสนุกได้คอนเทนต์ปั่นนั่งเก้าอี้ตาย ไปแล้ว บ๊ายบาย